นี่เขาอันนี้อย่างเนี่ยพี่น้อง อิ๊วมาเบิ่งดูเนี่ยมันหลายแท้ สมบัติทั้งนั้นตัวเนี่ย สมบัติค่ะ นี่แหละค่ะงามงาม
ไหวไหมคะ
ไว้ค่ะ อ่าไม่อย่างคะ
อาทิตย์นี้เราจะขึ้นหมดไหม
เอ่ออาทิตย์นี้เหรอคะ น่าจะ น่าจะหมดนะถ้าแบบทุกวันอะ แต่ว่ามันก็แตกเรื่อยได้นะ มันมันไว้อะฝนตกเร็วๆอะ วันฝนมาโซนนี่นะ ถ้ามาโซนนี้น้ำลึกมากเลยนะคะ
อืม
จ้ะถ้าล่วงลงไปก็ช่วยกัน
เต็ม
จับด้วยนะคะ
อืม
เอาเราก็ลากมาไว้ริมริมก่อนนะคะแล้วเราก็ต้องเอาคาด เอาคาด เอาคาดขึ้นอีกทีนะคะ
ฝนตกหรืองามไว
ฝนตกแล้วโหสมบัติเต็มสระเลยค่ะ นี่เขาเอิ้นว่าสมบัติเด้อค่ะ เดี๋ยวตกน้ำได้นี่ อืมนี่แหละค่ะพี่น้องนานเห็นบ่ มาบอกเลย ก็ติเคลียร์อยู่สิแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ หนูก็จะเคลียร์ไปแล้วก็ได้ค่อยเอาคาด ปุดๆไป นะคะ หมดละค่ะพี่น้อง เต็มสระเลยค่ะ เพิ่นขึ้นไวไวแหมหมด ทั้งพุ่น
เขาเรียกอะไรล่ะ เขาเรียกดอกอะไรล่ะ
เขาสิเอิ้นนั่น มันสิเป็นใน มันเป็นจอกบ่จอกแหน่บ่ จอกบ่
ปลากินได้ไหม
เปิด บ่รู้คือกันกับคุณฝน เพิ่นก็สิได้กิน นั่นได้ปลาน้อยๆมันก็อยู่เล่นอยู่ตัวนี้
เอาถ้ามันมีอากาศขึ้นมาได้มันไม่มีที่หายใจ
อืม ปลาบ่มีหม่องหายใจพี่น้องก็เลย พากันเอาอัน จอกเนาะจอกน้อยๆเอิ้นหยังนี่นะพี่น้อง แต่งามเด้ค่ะพี่น้อง เป็นสั้นๆนี่สิแม่ แต่ว่างามค่ะหนูหนูมักอยู่ มักอยู่ค่ะแต่ก็บ่บ่ต้องหลายขนาดนี้ก็ได้ <laughs> แต่ว่าดีค่ะพี่น้องเอาขึ้นมาแล้วเราก็สามารถที่จะไป เป็นปุ๋ยต้นมงต้นไม้เนาะ หรือไม่ก็เอาไว้ตรงคูนี่แหละว่าจะไปไว้คูอยู่หน้าบ้านอยู่ค่ะเพราะว่า ตรงนั้นมันมันต่ำค่ะแล้วก็เราได้กันน้ำในระดับหนึ่งถ้ามันแห้งแล้วเนาะ อืม ตรงนี้ก็ต่ำเหมือนกันคุณฝนเวลาน้ำมา
ค่ะ
หลากลงไปทั้งพุ่นกันเขาก็เอาอัน นี่แหละค่ะจอกนี่แหละค่ะจอกเนาะมันคือกระจอกเนาะมันจะเป็นแบบเป็นสั้นๆน่ะมันงามอยู่เด้ล่ะหนูมักอยู่
ขึ้นมาตักน้ำก่อนไม่งั้นมันหนัก
เนี่ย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 งามอยู่เด้ค่ะ แล้วก็เวลาเพิ่น เขียวกำลังขึ้นอ่ะตรงตรงเขียวตรงวงกลมนั่นในงาม
งามมาก
แต่ว่าหลายมันหลายโพดนะค่ะก็เลย เอาความงามออกจักหน่อย <laughs>
ถ้ามันไม่มีปลาก็ดีนะ ปลา
เพราะว่ามันปลามันจะได้หายใจเนี่ยเนาะค่ะอันนี้มันมองไปถ้าซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ว่าบ่มีน้ำได้เดี๋ยวนี้
เดินลงไปเลยใช่ไหม
<laughs> ว่าเอ๊ะมันอย่างเนาะเป็นถุงอย่างเนาะเหยียบปาบ ตุปองตุปองตุปองเลยพี่น้องจมน้ำ คุณกับพักปอดกับพี่น้อง สระน้ำ
เราพักไปก่อนก็ให้มันสะเด็ดน้ำ
ธรรมชาติ
พอสะเด็ดน้ำแล้วค่อยลากต่อมันหนัก
อืม สะเด็ดน้ำดิไอ้จักหน่อยหนึ่งพี่ว่าดีคนไปหน้าบ้านพุ่นละ
ไม่ไหวหรอก
อืม
ฝน
เอาพี่ฝนเอาขึ้นไปแล้วเดี๋ยวพี่เอารถขนไปหน้าบ้าน รถ ไอ้ประจำตำแหน่งไหม
ค่ะ
สองล้อ <laughs> รถลากน้ำพี่น้อง รถลากน้ำนี่พอเห็นป่าบ่อนเลยค่ะพี่น้อง เห็นแต่
ทองคำไปไหนมา
จอกเนี่ยเขาเอิ้นนี่หยังเขาเอิ้นบ่ถือคือกันหนูก็เอิ้นแต่จอกแต่เนี่ย
ทองคำค่ะ
<laughs> รู้แต่ว่าผักบอดผักตบชวานะหูอยู่แต่ซื้อนี่ กับผัก จอกบ่แม่ อืม พากันลากมาพี่น้อง ลากเพิ่นมาเขาฟังเล็กน้อย เราจะค่อยเอาขาด ขูดขึ้นเอามารวมกันอยู่ ริมฝั่งก่อน
เขาตักเลยไม่ไหวหนัก
ตอนนี้เขาไปกันซุมุมค่ะแต่ก่อนนี่ เขาบ่ค่อยได้ตะเวนรอบสระเด้อค่ะเขาอยู่แต่ริมริม โซนทางกุน ตอนนี้เขาต้องมัน มารอบสระเลยเพราะว่า <laughs> ต้องมาขูด มาเอาเพิ่นขึ้นเนาะค่ะ อู้แตกเร็วเนาะคุณฝนเนาะเพิ่นเพิ่นจะได้เพิ่นจิแตกนี่มันแตกเร็วอีหลีเด้
อืม
อืม พาเพิ่นซ่อนเพิ่นนะ
อย่างเงี้ยไวสุดถ้าทำแบบอื่นนะช้า
นะ
สามวันเจ็ดวันก็ไม่เสร็จ
อืมถ้าเขาอัน เอามาไอ้ริมๆแล้วเขาก็คาดขึ้นรถเนาะ
อืม
นี่จะเร็วจักหน่อย จักมือแล้วค่ะ เต็มสระเลย
ไปดูตรงนู้นต้นนี่นะเห็นไหมที่หนูไปใส่โคนมัน ตอนนั้นยกไปโอ้ย
ก็น้อยหน้าอันนั้นยกตอน ไอ้
สะเด็ดน้ำแล้ว
เสด็จน้ำตี
จ้า
ตอนยกตอนบ่เสด็จน้ำก็ดีนั่นอยู่แล้ว
หนักหนัก
หนักอยู่เนาะ
หนักเลยล่ะค่ะอุ้มน้ำ
โอ้ย ลองเพลงเอาเพลงนี้ซะฝึกก่อน
มันอุ้มน้ำ
ยังไม่ได้เนื้อเลย
จ้า
ลมหนาวไว้ไว้ ใจน้องเฝ้าคอยมือออกพรรษา ปลายฝน ลมหนาว
ปลายฝน โห้ยมาใช่ไหม
ปลายฝนเนี่ยก็ ลมหนาวหวยมา น้องคอยสัญญา เมื่ออายเต่าคืน
ความจำนี่ดีอยู่ใช่ไหม
อายอย่าลวงหลอก เมื่อออกพรรษา เฝ้านับวันคืน คอยมือเฮานั้นกลองชื่นหากอายบ่ลืมบ่ลาง ห่างลา มือออกพรรษา ปีนั้นสัญญาหากเฮาบ่ลืม ความหักเฮาแสนดูดดื่มจุดกระทูบบ่ลืมฝากหาเขาสอง จำพรากจากกันเฮ็ดงานพอได้ เพื่อมา แต่งดอง สองเฮามันหมายเคลียก็ รอคอยมือกินดองบ่ได้ลืมไหล ก่อนจากกันไกล อย่าลืมหัวใจฝากไว้ชมชื่น ออกพรรษาคอยอายเต้าคืนอย่าลืมดูแลหัวใจดวงน้อย จากกันเพียงกาย หัวใจน้องยังเฝ้าคอย โบกมือลาหัวใจเลื่อนลอย น้องเฝ้ารอคอย ถึงวันวิวาห์ มือออกพรรษา เวียนไกลแล้วนะ สัญญาบ่ลืม ความฮักว่าแม่น วันออกพรรษาเวียนไกลแล้วนะ สัญญาบ่ลืม
เห็นคนฟังไหมนะ
คือทอดได้ทุกวันคืนสิได้ของชื่นเอาตามสัญญา
คนฟังค่ะ
ผู้นะผู้ผู้นั่งฟัง
เออ เออ
น้องเฝ้าคอยอาย เฝ้าคอยผู้ใดเนาะบัดนี้นะ
คอยตัวเงินตัวทองขึ้นมาสินะ
ทองคำเอ้ย <laughs> ว่าว่าเรียกทองคำหันหน้ามาเลย
อืมทองคำ
น้องเฝ้าคอยอาย
โอ้
เฮ็ดเครื่องสมมา คอยวันวิวาสัญญา บ่ได้ล้างลาหลังออกพรรษา วิวาแน่นอน
ขึ้นหมดสระเลยมั้งอ่ะ โอ้
ค่อยๆเนาะ
โอ้
ตรงนี้คงจะไม่ว่า หมดแรง หมดแรงค่ะ
ค่ะ ฝากติดตามช่องค่ะ
เมื่อยบ่พี่น้อง หนูแดงคือบ่ค่อยเมื่อยเลย <laughs> อ๋อจังไดแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ที่ติดตามช่องหนูแดงพิมพาพรศิริ Freever เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ มื้อนี้ก็อยู่บ้านธรรมชาติคือเก่าค่ะ ว่าบ่มีงานบ่มีหยังไปกะ อยู่บ้านธรรมชาตินี่ล่ะ
เสียงเหนื่อยหอบเหรอคะ
เสียงบ่ค่อยเมื่อยนะ เมื่อกี้นี่ ชิวๆเลยค่ะ <laughs> มีบางเนาะค่ะผู้ใดเขาจะเป็น เก่งปานนั้นแห้งทอเนี่ยก็ต้องมีเมื่อยมีเซามีหอบมั่งล่ะเนาะค่ะพี่น้องก็มีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วตอนนี้ก็จะพากัน เอาอัน จอกเนาะพี่น้องเอิ้นจอกนะ
อืม
เนี่ยผู้ใดเอิ้นถือกะ
เริ่ม
ซอยเอิ้นเนี่ย
เริ่มเห็นน้ำแล้ว
ค่ะเริ่มเห็นน้ำแล้ว
แต่ก่อนมืด
ขอมีความสุขหลายๆค่ะพี่น้อง นี่จะซอยกันเอาขึ้นเพราะว่า มันหลายคักหลายแน่
จ้ะ
ปลากะติหายใจบ่ได้เนาะ ค่ะจังใดแล้วก็ขอให้พี่น้อง มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก้าวเข้ามาสวัสดีจ้า ตุ้มเลย <laughs> โดดเลยบ่ ว่ายว่ายน้ำบ่เป็น
ระวังตัวเงินตัวทอง
มันบ่ทันได้ตัวเงินตัวทองมาหรอมัน มันเดี๋ยวจมน้ำก่อนมันว่ายน้ำบ่เป็น